สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของทางช่องชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ ก็คือมีทาง FC เข้ามาปรึกษาว่า อยากจะ เปิดแบ่งแกะสัก 3 ตัวครับ ก็เลย รบกวนให้ทางช่องเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับคน ได้รับทราบแล้วก็เผื่อจะได้ซื้อขายกันเผื่อจะ ถูกอกถูกใจกันดูตัวจริงแล้วชอบก็จะได้ซื้อขายกันทางเจ้าของก็บอกว่า เริ่มเลี้ยงเนี่ยก็คือไปซื้อแกะมาจากรีสอร์ทแถวบ้าน ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่าจะซื้อแล้วก็มาเลี้ยงกินหญ้าอยู่ในบริเวณบ้าน แต่ด้วยปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างเจ้าของเลยบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่พร้อมก็เลยอยากจะปล่อย ชุดนี้ออกไปก่อนนะครับ แกะที่ จะแบ่งขายในวันนี้ก็จะเป็นแกะพม่าหางยาวนะครับ ด้วยกัน 3 ตัวก็จะมีตัวท้อง 2 ตัว กับ ตัวผู้ 1 ตัว ส่วนตัวท้องที่ติดท้องอยู่ 2 ตัวไม่ได้ท้องกับ ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ท้องกับตัวผู้ตัวนี้ก็คือ ท้องกับพ่อลูกผสมซานต้าที่เป็นขนสั้นนะครับ อายุ ที่ FC บอกมาก็คือประมาณปีกว่าไม่เกิน 2 ปีครับ ผมก็ให้ดูฟันมาแล้วก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัวผู้ ก็ อายุประมาณ 1 ปี ตัวที่มีเขานะครับ แกะที่นี่จะเชื่องมากเลยครับ ครับ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แกะชุดนี้ เลี้ยงอยู่ที่อำเภอสูงเนินนะครับ จังหวัดนครราชสีมา คุณผู้ชมคนไหนที่อยู่ ใกล้ๆนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นใกล้ๆมากกว่า เพราะว่าแกะมีแค่ 3 ตัว ถ้าอยู่ไกล อาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการขนส่งจำนวนตัวด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าอยู่ไกลๆก็ลอง ขับรถเข้าไปชมก่อนนะครับ ก็อยากจะแบ่งกันไปเลี้ยงสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ ราคาที่เปิดไว้ตัวละ 3,500 บาทครับ ส่วนจะต่อรองยังไงพูดคุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ ส่วนต้องการรายละเอียดอะไร เพิ่มเติมยังไงเรื่องวัคซีนยาอะไรทำไหมตรวจไหม ติดต่อไปที่เบอร์นี้เลยนะครับ 082 239 4871 คุณทิติรัตน์ใจงามนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อพี่แหม่มนะครับ พี่แหม่มก็เป็นคนอัธยาศัยดีเลย ยังไงก็ สนใจก็ลองติดต่อกันเข้าไปดูครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากให้เข้าไปดูไปชมตัวจริงก่อนหรือ วิดีโอคอลกันให้ดูกันให้ ถูกใจก่อนนะครับ สำหรับ เนื้อหาในคลิปนี้ ก็ตามที่เคยบอกกับคุณผู้ชมไว้หลายๆคลิปก็คือ ทางชุมชนคนเลี้ยงแกะยินดีนะครับเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากซื้ออยากขาย ตามความต้องการกันทั้งสองฝ่าย
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะสวัสดีครับ